สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะเป็นการเล่นเกม Playok นะครับเกมช้า 30 นาที ทางช่องทีวีมาตรฐานใช้ username ว่าทีวียมนะครับแล้วก็คู่แข่งเป็น HAI 2244นะครับ สำหรับผู้เล่นเองนะครับจะมีคะแนนอยู่ที่ 1,232 คะแนนนะครับตอนนี้เปิดเกมมาแล้วซึ่งหมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ที่เลือกเล่นเกมช้าก็จะได้มีเวลาพูดคุยกับพวกเราที่เป็น FC นะครับ เรามาดูเกมกันว่าจะสนุกสนานกันอย่างไร หมากขาวเองเปิดขึ้นมาเป็นทรงม้าโยงขวาหรือเปล่านะครับ เราเองก็เล่นทรงหมากที่เราถนัดขึ้นไปก่อน สำหรับพวกเราที่เป็น FC ได้รับชมคลิปนี้อยู่หากต้องการให้ทางช่องทีวีมาตรฐานนำเสนอรูปแบบคลิปในลักษณะเกมแบบไหน หรือว่ามีไอเดีย มีแนวความคิดอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามา ทางช่องทีวีมาตรฐานเองก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับ แล้วก็พัฒนาช่อง อย่างต่อเนื่องเพื่อให้พวกเราที่เป็น FC นะครับได้เข้าถึงในเรื่องของหมากรุกมากขึ้น และครบทุกมิตินั่นเอง เปิดมาเป็นทรงม้าโยงขวาเต็มรูปทีเดียวนะครับ เราเองเป็นหมากเดินทีหลังก็ต้องขึ้นไปรับนะครับ เขาเดินมาเป็นคน ผูกเม็ดนะครับ รับเหนียวแน่นไว้ก่อน สำหรับพวกเรานะครับวันนี้เองเป็นวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับตอนนี้ในช่วงเวลาที่อัดคลิปอยู่ ประมาณ 13:30 น.แม่ สำหรับวันนี้เองผู้ติดเชื้อนะครับ จากกรมสาธารณสุขเมื่อช่วงเช้านี้ 7:30 น.นะครับสถานการณ์โควิด ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,911 รายทีเดียว ผู้ป่วยที่สามารถกลับบ้านได้แล้วนะครับ 2,435 แม่ตอนนี้ยอดสะสมเรานะครับ ที่หายแล้วนะครับ 19,000 แล้วก็ผู้ป่วยสะสมอยู่ 47,000 แม่วันนี้ผู้เสียชีวิตยังสูงอยู่ 18 รายทีเดียวนะครับ ต้องเอาใจช่วยสำหรับพวกเราด้วยนะครับ ไปไหนต้องใส่แมสด้วย เป็นความปรารถนาดีจากทางช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยม แม่ตอนนี้เขาทิ่มสูง กินตัดเข้ามาแล้วนะครับเราก็กินเข้าไปเรียบๆไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เวลาของเราใช้ไปแล้ว3นาทีเหลือ27นะครับเวลายังเหลือเฟืออยู่ ทรงนี้เขาทำไมทิ่มกินตัดทันทีนะครับเพราะนั้นเราขึ้นขุนไปก่อน เป็นขุนวังในด้วยนะครับ นั่นแน่ทิ่มเบี้ยสูงตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ เวลาเรายังมีเหลือเฟือไม่ต้องรีบนะครับในตอนนี้ สำหรับ FC ที่ได้ชมคลิปนี้อยู่หากเสียงชัดเจนพิมพ์1ด้านล่างด้วยนะครับ ภาพชัดเจนพิมพ์2นะครับทางช่องก็จะได้พยายามปรับปรุง ต่อไปนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆแม่เขาทิ่มเบี้ยตัวนี้มานะครับ งั้นเราออกไปเป็นก้ามปูนะครับทรงนี้ แน่เขาแก้หมากนะครับไปครับโคนเรา ก็ดีใจนะครับทางช่องทีวีมาตรฐานที่ได้ทำรูปแบบใหม่ๆมานำเสนอให้พวกเรา ในเกมแพ้ชนะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่เอาความสนุกสนานมาฝากให้ FC นั่นเอง แน่ๆเขาขึ้นขุนมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรากัน เบี้ยตัวนี้ไหม เขาจะทิ่มฝังนะครับ นี่แน่ยันขึ้นไปก่อนนะครับ เขาต้องการที่จะเป็นนอกในหรือเปล่า แน่ๆเปิดมาเป็นโคนแต้มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาเรือมาช่วยในการออกนี่แน่ เดี๋ยวเราจะทิ่มเบี้ยตัวนี้นะครับเพื่อพังหน้าเบี้ยของเขาออกไปนะครับ นั่นแน่กินตัดมาแล้วนะครับเราเอานอกในไว้ก่อนนะครับ สำหรับ พวกเราเองนะครับหลายคนตอนนี้ ทางรัฐเองมีมาตรการหลายอย่างเนี่ยร้านอาหารเองก็เป็นการซื้อ กลับบ้านนะครับไม่ให้นั่งที่ร้านค้าแต่อย่างใดทางห้างสรรพสินค้าก็เวลาปิดก็เร็วขึ้นนะครับเป็น 3 ทุ่ม ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ยังเป็นห่วงพวกเรานะครับแต่มาตรการในความช่วยเหลือของรัฐเองก็ยังมีนะครับเรามาดูกันคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้เคาะช่วยโควิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราชนะนะครับยังจ่ายเพิ่ม 2,000 บาท จำนวน 32.9 ล้านนะครับ ระยะเวลาจ่ายพวกเราสังเกตดูเป็นเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นสิ้นเดือนหน้านะครับนอกนั้นมาตรา 33 เราละกันก็ยังมี 2,000 บาทเช่นกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับระยะเวลาเพิ่มอีก200 บาท คนละครึ่งนะครับ เพิ่มอีก 3,000 แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งดีก็มีนะครับพวกเราสามารถติดตามได้ นอกจากนั้นยังมีมาตรการในเรื่องสาธารณูปโภคนะครับเรื่องค่าน้ำค่าไฟไหม ที่ใครใช้ไม่ถึง จำนวนหน่วยนะครับที่การไฟฟ้ากำหนดไว้ก็จะเป็นการช่วย พวกเราอีก2 เดือนข้างหน้านี้ด้วยแม่ ก็มีความช่วยเหลือเข้ามาอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับสำหรับภาครัฐ ก็ช่วยกันนะครับต้องฝ่าฟันมหันตภัยเรื่องโควิดไปให้ได้ในช่วงนี้ แม่เขาทิ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าทรงนี้ตอนนี้เราใช้เวลาไป5 นาทีแล้วนะครับ แม่เราได้เปรียบนอกในอยู่นะครับในจังหวะนี้ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งนี้นะครับ แม่เม็ดเขาจะมายืนนะครับ เราต้องหลอกล่อให้เม็ดขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับเพราะเราจะได้กินตัดเบี้ยตัวนี้ออกไป ทรงนี้อยู่ในหมากที่ทางหมากฝ่ายดำเราเองก็ยังสามารถรับได้อยู่นะครับนั่นแน่ เขาเอาโคนมาแล้วนะครับ เราต้องเป็นการหลอกล่อนะครับให้เขาทิ่มเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาก่อน ไม่งั้นเราจะซ้อนเรือนะครับ นั่นแน่มาตามนี้เลยนะครับ หมากตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง เดี๋ยวนะครับต้องถอยไม้ลงมาช่วยกันก่อน ทิ่มมากินเลยนะครับ เขาจะทิ่มเบี้ยตัวนี้ได้นะครับในจังหวะนี้ นั่นแน่ขุนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สลับตำแหน่งเดี๋ยวเราถอยโคนลงมาตั้งรับในตำแหน่งล่างนี้ก่อนนะครับ แม่หมากตัวนี้ ในช่วงเวลา30นาทียังมีเวลาอยู่นะครับ จะได้มีเวลาได้พูดคุยกับพวกเราที่เป็น FC นั่นแน่ก็เตรียมที่จะซ้อนเรือหรือเปล่าเดี๋ยวเราขยับขยายในตำแหน่งม้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คิดว่าทรงนี้ เดี๋ยวนะครับต้องดูอีก 2-3 ทีเดินก่อนว่าขาวจะเดินยังไงลักษณะแบบไหนนะครับ นั่นแน่ เอาตำแหน่งโคนขึ้นไปรับก่อนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิด พวกเราประชาชนเอง หลายคนก็ได้ลงทะเบียนในเรื่องเฟสแรกไปแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปี ว่าจะได้รับวัคซีนในช่วงล็อตแรกนี้ก่อนแต่สำหรับพวกเรานะครับ หากใครที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการแพ้นะครับทางสปสช.นะครับก็ยังมีมาตรการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐนะครับก็จะมีเยียวยาให้สำหรับ ผู้ที่มีอาการข้างเคียงนะครับจ่ายตามนี้เสียชีวิตหรือทุกพลภาพไม่เกิน 400,000 บาท เสียอวัยวะพิการนะครับไม่เกิน 240,000 บาดเจ็บเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับระยะเวลาจ่าย 5 วัน ซึ่งวัคซีนตรงนี้ถือว่าผลข้างเคียง อย่างน้อยนะครับเทียบกับสัดส่วน การได้รับวัคซีน ไม่ได้การันตีว่าไม่ติดโควิดนะครับแต่เมื่อติดแล้วจะทำให้ท่านหายเร็วขึ้น นะครับแล้วก็ไม่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนี่คือสิ่งที่พวกเราปรารถนาให้ทุกคนคนไทยได้รับวัคซีนกันโดยทั่วหน้านะครับ แม่ตอนนี้เขาซ้อนเรือมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราเปิดฉากแรกไปเลยนะครับ ทรงนี้ ไปครับ เรือเราจะเร็วกว่าทางหมากขาวนะครับถ้ามาตำแหน่งนี้แล้ว กินมากินไปนะครับ เหลือเวลาทางทีวียมเหลือเวลา22นาทีนะครับในขณะนี้ คู่แข่งขันนะครับ 27.48 วิ นี่แน่กินตัดเข้าไปแล้วนะครับ จะได้กระชากเรือออกคลองทันที สำหรับเร็วๆนี้นะครับในสัปดาห์หน้าที่จะถึงวันเสาร์นี้นะครับก็จะมีการแข่งขันออนไลน์คู่แรกเป็นช่วง 12 นาฬิกาสามารถติดตามรายการนะครับแล้วก็กำหนดการทางไทยเชสทีวีออนไลน์นะครับ มีกำหนดการอยู่ทางทีมงานของฟานนะครับ พวกเราก็จะได้มีโอกาสเชียร์กันทางบ้านทีเดียวสนุกสนานนะครับ ทิมลุกไปก่อนนะครับ กิน2ลุกจ้า มาแลก2ไปไม่เป็นไรนะครับเพราะเราได้ทาง ลุกเข้าไป นี่แน่กินเข้าไปอีกนะครับ ลุกจ้า จังหวะเราได้ทีเดินนะครับ มาแต้มนี้นะครับขึ้นไปกินเบี้ย ถ้าเกิดม้าเราไปตำแหน่งนี้นะครับนี่ถือว่าสวยทีเดียวที่มากิน2ลุก แต้มนี้นะครับนี่ ทางเดินเรามาก่อนนะครับช่วงนี้เรือเขาค่อนข้างติดเพราะว่าลักษณะมาเฝ้าเบี้ยริมตัวนี้นะครับ เรากิน2ตัดแต้มนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ สำหรับทางช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยม นี้เป็นรายการ บันทึกเทปนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าในสัปดาห์นี้นะครับถ้าในเรื่องของระบบได้ก็พยายามที่จะ ลอง on air นะครับเป็นไลฟ์สดดู แน่ ก็ทิ่มมาทางนี้นะครับ เขาพลาดหรือเปล่าครับทิ่มเม็ดมาแล้วไม่กินแล้วเอาเรือกินลุกเข้าไปเนี่ย นะ ถึงกับแพ้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย ลุกจ้า เราลุกกินเข้าไปแล้วก็ลุกอีกทีหนึ่งได้นะครับ ลุกจ้านี่ไง โคนน่าจะฟรีนะครับ นั่นแน่ไปแต้มนั้นแล้วนะครับ เรากินตัดเข้ามา แน่ เดี๋ยวนะครับจังหวะนี้ กินเข้ามาม้ากินลุกนะครับ เกาะไล่โคนไปทีหนึ่งนะครับ นี่ไง ให้โคนเขาเสียหลักไปก่อนนะครับแต้มนี้ จริงๆกินลุกสองก็ได้นะครับกินม้า แน่ เขาจะออกมาทันหรือเปล่าครับเนี่ย ลุกเข้าไปเดี๋ยวนะครับเราเอาเรือกระชากออกมาก่อน จะได้เร็วกว่านะครับถ้าจังหวะเขาคายเรือก็ลุก เอาทีเดินได้นะครับในจังหวะนี้ ถอยเรือก่อนนะครับ คิดว่าเราน่าจะเร็วกว่าในจังหวะที่ตำแหน่งเรือแหม่ม้าเรามาเกาะโคนได้นะครับ แน่มาแล้วนะครับ ลุกเข้าไป นี่แน่แต้มนี้เจ็บทีเดียวนะครับ ม้าเกาะกินโคนอีกทีหนึ่งนะครับเรือเราได้ออกคลองนะครับแต้มนี้เราจะเร็วกว่าขาวนะครับเพราะว่าสังเกตว่าขาวเรือนะครับไปซ้อนอยู่แล้วขุนบางทางคลองเรือ แหมเป็นต่อทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ถือว่ายังสูงนะครับ 1,911 ราย ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับจากกรมสาธารณสุขเมื่อช่วงเช้า 7:30 น.นี้เองนะครับสรุปยอดเข้ามา ตอนนี้ทางทีวียมเหลือ 19 นาที 37 วินั่นแน่เรือออกมาแล้วนะครับ เกาะเข้าไปเนี่ยครับนะเขาลุกมาก็กินครับ เขาลงทิ่มลงมานี่ก็ม้ากลับมากินได้นะครับ ลองเกาะ2เท่ๆไปดูก่อนนะครับ นี่แน่ เขาเองนะครับคนโดนกดอีกลำหนึ่ง สถานการณ์น่าจะแย่นะครับดูแล้ว คิดว่าน่าจะชนะปลายกระดานเรียบๆนะครับ นั่นแน่เอาม้ามาปิดนะครับ เอาม้ามาปิด เรากินเปิดทางไปก่อนไหมครับ แต้มนี้เอาม้ามาปิด เกาะโคนเข้าไปอีก นั่นแน่ลายนะครับ เดี๋ยวเรากินเม็ดออกไปก่อนนะครับเม็ดตัวนี้ นี่แน่จะได้นำม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับ พวกเรา FC หลายท่านนะครับแล้วก็ ทางผู้ประกอบการแหมหลายคนก็ลำบากนะครับช่วงนี้ค้าขายอะไรฝนก็ตก ไหนค่าหวยงวดชนงวดอีกนะครับ แม่ค้าก็ทวงมาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้กะแทงยกสักหน่อย อันแน่ทีนี้เราเอาม้าขึ้นไปได้นะครับ ทิ่มโคนขึ้นไปน่าจะดีนะครับ โคนตายแล้วนะครับตอนนี้ นี่แน่ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรถ้าเกิดเรากินโคนเสร็จขุนมาติดนะครับเรากินตัวนี้เปิดลูกได้เลยนะครับ ถือเป็นแต้มเปิดลูกอีกแต้มหนึ่งนะครับ ช็อตนี้ ถือว่าดำได้เปรียบทางนะครับตอนนี้เราเหลือเวลา17นาทีนะครับแน่ๆกินลูกเข้าไปก่อนนะครับตอนนี้ น่าจะจบแล้วนะครับกินลูกแล้วเปิดอีกนะครับ ลุกจ้า เปิดลูกอีกทีนะครับ นั่นแน่ เขาไม่เอาด้วยนะครับอย่างนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ลุกแต้มนี้หรือว่าแต้มนี้นะครับเราดูจังหวะก่อน ลุกไปแต้มนี้ดีกว่านะครับ ลุกจ้า ตอนนี้จังหวะต่อเนื่องนะครับ ขุนเองเขาอยู่ในตาที่ไม่ดีนะครับของหมากฝ่ายขาว นั่นแน่ เรากินลุกไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับกินจังหวะนี้ ลุกเข้าไปนะครับ ลุกเข้าไปเฉยๆว่าไงครับเนี่ย ลุกเข้าไปเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์เราได้เปรียบอยู่นะครับเดี๋ยวไปกดตานี้อีกทีนึงก่อน นี่แน่กดม้าไว้ก่อนนะครับ กินแยกล่างไปเลยนะครับ ชนะเรียบๆนะครับตำแหน่งโคนเราขึ้นแท่นหมากนี้ได้ก็น่าจะจบนะครับ ลงมาเราตีลุกทันทีนะครับนี่ โคนเขาลอยนะครับ สถานการณ์ช่วงนี้ปลายกระดานนะครับการเล่นหมากรุกหักเราเป็นต่อก็สรุปหมาก ชนะเรียบๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ พวกเราที่เป็น FC นะครับได้ชมคลิปก่อนหน้านี้ลักษณะชอบคลิป อยากให้ทางช่องทีวีมาตรฐานนำเสนอในรูปแบบไหน ลองนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาชอบหรือไม่ชอบนะครับสามารถพูดคุยกันได้ผมเองพยายามที่จะตอบทุกคลิปนะครับ แต้มนี้นะครับ กินลุกไปก็น่าจะชนะเรียบๆแล้วนะครับ กิน2นะครับ ตอนนี้กิน2เรียบๆนะครับ ดูทรงหมากก่อนนะครับมันลุกแล้วจะเป็นอย่างไร นี่นะลอยเข้าไปเนี่ย ลุกจ้าเนี่ยลอยเข้าไปเนี่ยครับเขากินมาแล้วเรากินโคนตัวนี้นะครับ นี่แน่ เปิดไม่ออกนะครับ เพราะขุนอยู่ตากดกินมาเราเอาโคนกินตัวนี้ครับแหมโคนบังลุกด้วยนะครับ สถานการณ์ ดีนะครับตอนนี้ เป็นช่วงปลายกระดานนะครับ เราเหลือเวลา15นาที24วิก็ยังพอเวลาเหลือเฟืออยู่นะครับ ในขณะที่คู่แข่งเหลืออีก23นาทีแต่ลักษณะทางก็จะเป็นรองนะครับเขาแพ้ ม้านะครับแหมม้ากับโคนทีเดียว ตอนนี้เขาคิดอยู่นะครับว่าจะนำเรือกินตัด ไม่กินเราก็กินนะครับเข้ามาเข้าไม่ได้นะครับมา วิธีเดียวต้องถอยเรือมาคุ้มแต้มนี้นะครับ คุ้มแต้มนี้เราก็กินกันหมดเลยนะครับ กินม้าเข้าไป ถอยมาก็กินเลยนะครับกินม้าเลยครับกินเรือลุกแหมเรือลำนี้ไม่ขาดก็ชนะปลายกระดานนะครับ นั่นแน่ตามสูตรเลยนะครับ เราก็ทานลุกเข้าไปเนี่ยฮะ ลุกเข้าไปจ้า กินไม่ลุกจ้า ทานเข้าไปจ้าม้าไม่ขาดนะครับนั่นแน่ ถึงกับยอมแพ้เลยนะครับ ก็เป็นเกมสนุกสนานที่นำมาฝาก FC นะครับการเล่น Playok ออนไลน์ ก็ ไม่ได้ว่าแต้มจะดีอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะมา ได้นำเสนอ FC แล้วก็ได้มาพูดคุยในเรื่อง เหตุการณ์ในเรื่องของโควิดสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็พบกับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ลาพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม